สวัสดีครับ ผมเต่าน้อยน่ารักจากช่อง BabbTaoTao ครับผมวันนี้ผมจะมาเกี่ยวกับเรื่องของแบตเตอรี่ รุ่น 18650 นะครับ พอดีผมมีปัญหานิดหน่อย ผมก็เลยอยากจะ ทดลองดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงมั่ง โดยสาเหตุของปัญหาก็คืออย่างนี้นะครับ ผมได้แบตเตอรี่ 2 ก้อนนี้นะครับ ซึ่งผมซื้อมานานแล้วเป็นมือ2นะครับ มา 2 ก้อนเนี่ยแหละ แล้วนะครับผมได้ทดสอบ ความจุจาก เครื่อง Litogala นะครับผม Lii-500S นะครับ แต่ตัวนี้ รุ่นนี้จะให้ค่าอยู่ 2 ค่าครับผม ก็คือชาร์จนะครับ CS นะครับชาร์จ รุ่นนี้ชาร์จนะครับ ผมก็จดไปแล้วว่า 2,253 มิลลิแอมนะครับ discharge นะครับได้ 2,001 นะครับ 45 นะครับ ส่วน ตัว V นี่คือเป็นรุ่น อีกเครื่องหนึ่งครับ เป็น Vapcell นะครับ ผมใช้ย่อว่าตัว V นะครับ Vapcell S4 นะครับผม ก็คือ 2027 ผมสังเกตแล้วนะครับว่า พอเราใช้ Litogala เนี่ย ตัวเลขจะค่อนข้าง สูงนิดนึง แต่พอมาใช้ตัว Vapcell เนี่ย มันจะลดลงไปสักประมาณ 100 มิลลิแอมได้นะครับ ทีนี้มาดูก้อนที่ 2 ครับ สีม่วงนี้ ก็จะคล้ายๆกันนะครับ ก็คือ ผม test ด้วยเจ้า Litogala เครื่องนี้ มันจะได้ค่า ชาร์จนะครับ CS ได้ 1,384 discharge 1,407 นะครับ แต่ว่าพอมาเป็น Vapcell นะครับ S4 ครับ ที่เป็นตัวย่อตัว V นะครับ ก็จะเป็น มันลดลงมาถึงประมาณ 200 เลยนะ 200 มิลลิแอมนะครับ ก็เหลือ 1,266 มิลลิแอมนะครับ ผมเพิ่งทดสอบ แบบสดๆเลยนะ เนี่ย เพิ่งทดสอบเลยตัวเลขพวกเนี้ย ทีนี้ผมก็จะมีตัว วงจรเก่านะครับจำได้ไหม วงจรเก่าเดี๋ยวผมให้ดูนะ ตัวนี้ วงจรตัวนี้นะครับ เขาก็มีอักษรย่อเขาอยู่นะครับ ก็คือ ZB2L3 นะครับ ตัวนี้เอาไว้ทดสอบ แบตเตอรี่นะครับ หาความจุของมันนะครับ เป็นแบตเตอรี่ ลิเธียมไอออนเลยนะครับ แต่ว่ามันจะมีค่า R ครับผมนี่ตัวนี้ ที่เขาเรียกว่าเป็น Resistor หรือว่าตัวต้านทานนะครับ อันนี้เขาจะใช้เป็นเซรามิกนะครับ เพราะว่ามันจะมีความร้อนสูงอยู่นะครับ ตัวนี้ก็ คือผมซื้อมาพุ่งตรง ซื้อมาวงจรตัวนี้ผมจะเอาราคาถูก เพราะฉะนั้นเขาจะไม่มีตัว R มาให้นะครับ ตัวนี้ผมมาซื้อทีหลังนะครับ นะ ค่าที่เขาให้มามันจะเป็น เดี๋ยวผมขอกระดาษนิดนึง โอเค ค่าที่เขาให้มาจริงๆมันจะเป็นค่า R อย่างนี้ครับ มันจะเป็น5วัตต์นี่แหละครับแต่ว่าจะมีค่าโอห์มเป็น 7.5 โอห์มครับ2ตัวนะครับผม เพราะฉะนั้น ความต้านทานที่ได้มันคือบวกกันนะครับก็คือเป็น15โอห์ม อันนี้คือ วงจรทั่วไปที่ผมลองค้นหาดูว่ารุ่นเนี้ยเขาจะได้แบบนี้เขาจะแถมแบบนี้มาด้วยนะครับแต่ว่าราคาจะสูงขึ้น แต่ถ้าเราซื้อเฉพาะวงจรนี้เราก็ต้องตามหา ค่าตัวนี้แต่ว่า ผมจำได้ว่าเมื่อประมาณ2ปีก่อนผมหาไม่ได้นะครับ ผมก็เลยเอาค่าใกล้เคียงนะครับผม ในความรู้สึกของผมนะตอนนั้นนะ เอาเป็น ตัวนี้มันจะเขียนว่า10 10R ใช่ไหม ก็คือ10โอห์มนะครับผม ผมเลยเลือกใช้10โอห์มนะครับมาสักพักใหญ่ๆแล้ว ผมก็ใช้ตั้งแต่ตัวทดสอบคลิปแรกเลยนะครับนะ ทีนี้ก็มีคนทักบอกว่าค่าที่ใช้ของตัว R เนี่ยน่าจะเป็น ค่าเดิมเลยจะดีกว่านะครับ แล้วเพิ่งว่าผม ก็มีไม่พอเหมือนกันนะครับตอนผมก็เลยเอาอย่างนี้ ผมก็จะเปลี่ยนนะครับจาก10โอห์มเนี่ยไม่ใช่แหละมันควรจะเป็นอะไรที่ใกล้เคียง15โอห์มมากกว่านะครับ เนี่ยตอนนี้ผมใช้ในคลิปที่1นะครับ ค่านี้นะ ส่วนตอนนี้นะครับผมจะเอาตัวนี้มาทดสอบนะครับก็คือ ค่าตัวนี้ นี่ผมเอามาต่อกันแบบนี้นะครับ เดี๋ยวขอดึงสายหน่อยปึ๊บ จะให้ดูตัวเลขครับเป็น อันนี้เป็น10โอห์มนะครับ10วัตต์10โอห์ม10วัตต์ 4.7 โอห์ม นะผมก็ซื้อมันผิดอีกแล้วนะครับ ก็เลยเดี๋ยวผมเอา2ตัวนี้มาต่อกันนะครับ เป็นลักษณะการต่ออนุกรมกัน มันก็จะเท่ากับการบวกกันนะครับ ค่า R ความต้านทานจะบวกกัน10บวก 4.7 ก็จะเป็น 14.7 นะครับใกล้เคียง15ทีเดียว 10 นะครับ ไปบวกกับ อ้าวผมยังไม่ผมผิดใช่ไหม ผมก็เอาคราวนี้นะผมจะเป็นคลิปเนี่ยนะครับ ก็เป็น 10 โอห์ม ไปบวกกับ 4.7 โอห์ม คราวนี้มันจะใกล้เคียงมากนะครับ ใกล้เคียงมาก ถือว่าถ้าเพี้ยนก็เล็กน้อย แบบนี้นะครับ ผมจะลองทดสอบดูว่าแบตเตอรี่พวกเนี้ย นะคราวนี้จะเป็นตัวนี้นะครับ ครั้งที่2คราวนี้ผมจะทดสอบด้วยตัวนี้ จริงๆก็จะทดสอบตัวเดิมด้วยแหละ คู่กันไป คือถ้าเราเอา R แค่ 10 โอห์มจะเป็นยังไงครับผม บังเอิญว่าตอนนี้ตอนคืนครับผมก็ไม่กล้าพูดเสียงดัง โอเค ผมก็จะวางนี้ ผมจะทดสอบทีละ1ก้อนก็พอนะครับ ผมขอเอาตัวสีน้ำเงินตัวนี้ก่อนเลย ก้อนสีน้ำเงินนี้ก่อนเลยนะครับ โดยผมจะทดสอบแบบดั้งเดิมก่อนละกันนะครับ เดี๋ยวถ้าทดสอบตัวนี้เสร็จ ผมจะย้ายตัวนี้มาในเครื่องนี้ เอาทีละก้อนนะครับ เอาทีละก้อน เสร็จพอทำเสร็จผมก็จะเอาก้อนที่2ทดสอบเครื่องนี้ เสร็จแล้วก็มาเครื่องนี้นะครับ ก็รวมกัน4ครั้งเนาะ ครั้งที่1เริ่มต้นเลยนะครับ ผมจะใส่แบตเตอรี่ซึ่งดูดีๆขั้วลบนะ นี่ขั้วบวก เขาก็จะบอกอยู่นะครับ ในหลังฐานนะ ผมก็ใส่ค่าต่างๆตรงแล้วแหละ เดี๋ยวให้ดูด้านหลังนิดนึง ต่อสายไปมี RR ข้างนอกนะครับ แล้วก็มี in ก็จะเป็นบวกกับลบนะครับ ตัวแบตเตอรี่ ก็ใส่ลังถ่านไป เอาถ่านใส่ลังถ่านไปปุ๊บนี่ เดี๋ยวนะแข็ง ตึ๊บ โอเคได้แล้วนะครับ โอเค ส่วนตัวนี้ผมจะยังไม่ใช้ผมขอดึงออกไปก่อนนะครับปึ๊บนี่ เอาตัวนี้ ไฟเลี้ยงเป็น ไมโคร USB นะครับ อ่ะ ผมจะเปิดไฟแล้ว นะครับ ก็จะ ลดแสงลงนะครับ แบบนี้ โอเค ปุ่มจะมีอยู่3ปุ่มใช่ไหมครับ ผมจะกดปุ่มบวกลบสักทีหนึ่งนะครับ ค่า P ปกติจะเป็น 3 โวลต์นะครับ ก็มันจะ ทำการนะครับ discharge นะครับ หรือคายประจุออกไป จนกระทั่งเหลือ 3 โวลต์ เมื่อไหร่ 3 โวลต์ก็คือจะหยุดการนับทันที ประมาณนี้ แล้วมันจะกระพริบกระพริบกระพริบนะครับ ตัวเลขนั้นจะกระพริบ ผมจะทิ้งไว้ตอนนี้ ผมจะไปนอนนะครับ แล้วก็พรุ่งนี้เช้าตื่นขึ้นมา แล้วก็จะมาดูตัวเลขให้นะครับผม แล้วก็เดี๋ยวจะ test อันที่ 2 ต่อไป อันนี้คืออันที่ 1 ครับ เราก็จะกดเริ่มต้นเลยก็คือกด ปุ่มซ้ายสุดก็คือปุ่มโอเค เริ่มต้นนะครับ โอเค แบบนี้นะครับ ตอนนี้เราจะเห็นว่า มันจะเป็น แรงดันที่ 4.05 โวลต์นะครับ ถือว่าค่อนข้างน้อยเนี่ยก้อนนี้รู้สึกจะมีปัญหาอยู่พอสมควรนะเนี่ย แต่ว่าฐานก้อนที่ดีๆ ผมว่ามันไฟมันแรงกว่านี้มันจะประมาณ 4.1 4.2 ในขณะที่เริ่มต้นนะ แบตเต็มแล้ว แต่ก็ไม่เป็นไร เราก็ทดสอบไปตามยถากรรมไปก่อน เรามีแบตอยู่เท่านี้ ก็ทดสอบไปก่อนนะครับ เดี๋ยววันหลังค่อยว่ากันอีกที โอเค เดี๋ยวดูต่อไปแล้วกันนะครับ คืนนี้กับผมก็ทิ้งไว้แบบนี้แหละ โอเคครับ ตอนนี้เช้าแล้วนะครับ ผมก็ตื่นมาสายๆก็เลย มาดูนะครับ ก็ได้ตัวเลขอย่างนี้นะครับ ก็คือ 1,977 นะครับ เดี๋ยวเราต้องจดเอาไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะขอจดไว้บนกระดาษกันแล้วกัน ครับผมก็ผมจดลง ตารางแล้วที่ผมเขียนแบบด้วยมือนี่แหละนะครับ คงจะพออ่านออกนะ อันนี้เป็นลิโตกาล่านะครับ อันนี้เป็นเครื่องวับเซลนะครับ S4 Plus นะครับ ส่วนวงจรตัวนี้ที่เราทดสอบตัวเลขปัจจุบันก็คือตัวนี้ ตัวนี้เป็นค่า 10R นะครับ ก็คือ 10 โอห์ม เดี๋ยวจะมีอีกตัวหนึ่งก็ทดสอบเป็นอีกเส้นหนึ่งตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีก้อนนะครับ ผมจะแบ่งเป็นแบตเตอรี่ก้อนที่1ครับ ก็คือสีน้ำเงิน blue ก้อนที่2นะครับมาเจนต้าสีออกโทนม่วงๆนะครับ ตัวนี้ ซึ่งก็จดตัวเลขพวกนี้ให้แล้วลงในตารางแล้วจะได้ดูง่ายขึ้น แล้วผมขอแถมก้อนอีกก้อนหนึ่งครับ เป็นก้อนความจุต่ำเลยนะครับ นี้เบามากเลยนะเนี่ยก้อนเนี้ย ได้เท่านี้นะครับ อันนี้ยายคุณหนิงครับ <laughs> ให้แบตผมมานะเขาส่งมาให้ขอบคุณด้วยแล้วกัน คือเขาบอกว่า แบตไม่ค่อยดีเขาไม่ใช้แล้วอะไรเงี้ย ก็มันก็ความจุอยู่เท่านี้เองเนาะเบาๆก็ความจุประมาณโอ้โห700เองเห็นไหม730 แต่พอ test ได้จากวับเซลว่ามันจะลดลงไปหน่อย อันนี้เดี๋ยวมาสรุปกันอีกที ผมจะขอ test ด้วย 10 โอห์มนะครับผม วงจรตัวนี้ ZB2 L3 เนี่ย 10 โอห์มต่อไปผมจะใช้อีกตัวหนึ่งก็คือเป็น 10 บวก 47 4.7 โอห์มก็จะเป็น 14.7 โอห์มนะครับตัวนี้ ซึ่งเดี๋ยวจะ ทดสอบต่อไปเลยนะครับเอาทีละก้อนดีกว่านะครับทีละก้อนก้อนที่ 1 ไปก่อนก้อนที่ 2 ก้อนที่ 3 อย่างนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวไปกันเลยนะครับ วิธีการก็ลักษณะนี้เดี๋ยวผมจะย่อตัดคลิปให้สั้นๆให้นะครับ ตัวนี้เราได้ตัวเลขจดไปเรียบร้อยแล้วนะครับจดไปเรียบร้อยลงกระดาษแล้วนะผมเอาออก ก้อนที่ 1ปุ๊บ เอาออกไป ทีนี้พอได้ก้อนที่ 1 เสร็จเขาดิชาร์จใช่ไหมไปแล้ว เราต้องเอาไปชาร์จให้เต็มก่อนนะครับนะขั้นตอนเดี๋ยวพอชาร์จเต็มแล้วเดี๋ยวผมจะเอามาใส่ อันนี้เดี๋ยวเตรียมวางไว้ก่อนนะครับเตรียมวางไว้ก่อนรอ จะเอาก้อนที่ 1 ก่อนเนาะ ก้อนนี้เอามาชาร์จ ผมขออนุญาตเปลี่ยนใจนะครับก็คือเดี๋ยวเอาก้อนที่ 2 ใส่เลยนะครับเพราะว่าเรามารอก้อนที่ 1 ใส่จะไม่ไหวนะครับเพราะว่ามันก็ทำการชาร์จอยู่นะเดี๋ยวผมจะได้ไปทำอย่างอื่นต่อด้วยนะครับ นี่เอาตัวนี้แหละ 10 โอห์มนะครับนะ10 โอห์มกับก้อนที่ 2 เลยใส่ไป แล้วก็ผมอยากให้ดูอย่างก็คือผมจะจับเวลาคร่าวๆให้นะครับ เดี๋ยวผมเอานาฬิกามาวางนะครับ โอเคตรงนะผมนาฬิกาค่อนข้างตรงอ่ะวางไว้ข้างๆนี้ด้วยเผื่อจะเทียบเวลานิดนึง เผื่อจะเทียบเวลานิดนึงว่า มันใช้เวลานานประมาณไหนสำหรับการทดสอบด้วยวงจรแบบนี้ อันนี้ผมกด จะหยุดก่อนนะโอเคหยุดไปก่อนแล้วก็บวกลบเหมือนเดิมนะครับ ขึ้นเป็น 3 นะครับผมแล้วก็กดโอเคทางซ้ายไปเลย แค่นี้ อันเนี้ยผมชาร์จเต็มมาแล้วนะคิดว่าเต็มมาแล้วนะครับ ก็ไป ขอจัดที่ทางนิดนึง แรงดันอยู่ที่เริ่มต้นนะอยู่ที่ประมาณ 4.0 นะก็ค่อยๆลดไป 3.98 นะครับจนถึง 3 นะ โอเคผมว่าตอนนี้ผมมีสายไฟอีกเส้นหนึ่งแล้วนะครับ ผมจะใช้สายไฟเส้นนั้นนะครับ ในการใช้วงจรอีกอันหนึ่งของผมทดสอบไปพร้อมกันเลยนะครับ ก็คือเป็นตัว วงจรนี้นะครับ ZB2L3 นี่อีกอันหนึ่ง วางคู่กันมา อย่างนี้ แต่ผมจะใช้แบตเตอรี่นะครับถ่านอีกก้อนหนึ่งซึ่งยังว่างอยู่นะครับมันยังว่างอยู่ผมก็เลยได้โอกาสอย่างนี้มันจะประหยัดเวลากว่า ตัวนี้เดี๋ยวจัดการไปเลย ต่อวงจร นี่ ผมไปรื้อสายมาเจอแล้ว โอ้โห แข็งมากเลย ได้แรงดัน 4.10 นะครับ ผมจะ รันไปเลยนะก้อนนี้นะครับก้อนนี้ ส่วนใหญ่ปัญหาที่จะเกิดก็จะมีความร้อนบนตัว R นะครับก็ระวังนิ้วระวังมือถ้าใครทดสอบ บางคนถึงขนาดที่ ถ้าทดสอบแบตความจุสูงนะครับหรือใช้เวลานาน เขาจะใช้ฮีทซิงค์มาติดนะครับนะบางคนก็พัดลมก็แล้วแต่ผมก็ใช้พัดลมตั้งข้างๆก็ได้เหมือนกันตัวนี้ก็จะร้อนนะครับก็ระวังหน่อย โอเคผมจะไปนะครับ เขาเคลียร์ค่านะครับจากเท่าไหร่พันกว่าเท่าไหร่เดี๋ยว เราก็จะเห็นว่าเราจะได้แรงดันอยู่ตอนนี้นะครับลดไปเร็วมากเลยก้อนนี้มันโห 0.37 แล้วอะเมื่อกี้ต้องเยอะเลย ซื้อแบตก้อนนี้แสดงว่า ความสามารถของมันในการจ่ายไฟมันไม่ค่อยดีเลย คือสารที่แบบ เก็บความจุเก็บประจุของกระแสไฟฟ้าของมันอะมันแย่มากมีน้ำหนักเบามากเลยก้อนเนี้ย ก็ดีเหมือนกันจะได้รู้ว่าแบตแบบ ที่มีคุณภาพดีอ่ะมันเป็นยังไงอะไรประมาณนี้เนาะ โอเคครับเดี๋ยวทิ้งไว้อย่างนี้ก่อน โอเคอันล่างนะครับกระพริบแล้วเห็นปะ คือเขา แสดงค่าตัวเลขสุดท้ายแล้วนะครับความจุของเจ้าก้อนสีฟ้านี่นะครับ675มิลลิแอมป์ครับขอบันทึกก่อนนะครับ นี่นะครับในล่าสุดเป็นอย่างนี้นะครับ โอเคจังหวะนี้ผมชาร์จก้อนนี้เต็มแล้วนะครับก็จะว่างแล้วจะว่างพอที่จะมาทำอะไรแล้วตัวนี้ก็ว่างพอดีนะครับผมเอาก้อนสีฟ้าอ่อนนะครับสีฟ้านะเอาออกไปแล้ว ก็จะเอาตัวนี้มาวัดค่าต่อนะครับเพราะว่า ตัวก้อนสีน้ำเงินเรายังไม่ได้วัดตรงนี้เลยนะครับก็คือ10บวก 4.7 โอห์มนะครับ ผมก็จะใส่เลยนะ แล้วก็จะทิ้งเครื่องไว้สักพัก นี้ เดี๋ยวจะมองไม่เห็นครับดูครับก้อนนี้ก็ยังวิ่งไปตามนั้นนะครับ ก็กดแล้วโอเค 3.0 ครับถูกต้องนะครับแล้วก็กดโอเคเลย โอเค ประมาณนี้ โอเค ผมกลับมาอีกรอบนะครับ ก็เดี๋ยวจะจดตัวเลขนะครับ นี่ได้ 1,142 นะครับ สีม่วงๆนี่ สีน้ำเงินนะครับ ได้ 2022 มา จดลงกระดาษก่อน โอเค ผมได้ตัวเลขเพิ่มมาแล้วนะครับ 2022 นะครับ อันนี้สีน้ำเงิน แล้วก็สีม่วง 10 โอห์มนะครับ อันนี้ 1142 นะครับ ตรงกัน โอเค ก้อนสีฟ้านี้ชาร์จเรียบร้อยนะครับ เต็มแล้ว เดี๋ยวจะมาหาค่าต่อไปก็คือ อันที่เป็น 10 โอห์มนะครับ ก็คืออันนี้นะครับโอเค 3.0 เหมือนเดิมนะครับ ไป ส่วนนี้ไม่ได้ใช้แล้วมั้งเนี่ย หมด รอนะครับ อันนี้ต้องรอ รอก้อนไหนเนี่ย มาเจนต้า รอก้อนสีม่วงชาร์จเต็มก่อนนะครับ อันนี้ งั้นตอนนี้เราก็ ต้องหยุดแค่นี้ก่อนโอเค เย็นแล้วนะครับ ผมเพิ่งขึ้นมาจากครัวด้านล่างนะครับ โอ้ อันนี้ก็เป็นถ่านสีฟ้านะครับ ได้ 667 นะครับ เดี๋ยวขอบันทึกสักหน่อยนะครับ นี่ผมมาดูตารางครับผม เมื่อกี้ผมเพิ่งบันทึกอันนี้นะครับ ค่า 10 โอห์มนะครับ นี่ของ ZB2L3 นะครับ ตัวนี้นะครับเมื่อกี้ตรงกับของวับเซลเลยเหรอ 667 ครับผม 667 มิลลิแอม ถ้าเราดูอย่างนี้คือลิโตกาล่าเหมือนมันจะมากไปกว่านี้พอสมควรเนาะ หักลบกันก็ประมาณ 30 ไม่ใช่ 30นะเนี่ย ประมาณ 50 กว่าเลยนะครับ 50 กว่ามิลลิแอม โอเค ยังเหลืออีกอันนึงครับ เดี๋ยวต้องทดสอบตัวนี้นะครับ มาเจนต้านะครับ 10 บวก 1.4 โอห์มนะครับ ซึ่งมาเจนต้าผมชาร์จเรียบร้อยแล้วเต็มแล้วนะครับ เพิ่งชาร์จเต็ม ผมก็ดูแล้วมันเต็มแล้วนะ ก็จะทดสอบกับอันนี้นะครับ ปึ๊บ อุ้ย ตัวเลขหายหมดเลย อยู่อีกฝั่งหนึ่งไม่เป็นไร มา ต่อครับผม 3นะครับผม โปรแกรมที่ 3 นะครับ 3 โวลต์ แล้วก็หยุดไป ผมมาดูอีกที เอ๊ะ ได้ 1,107 เหรอ โอเค เดี๋ยวผมขอจบบันทึกแป๊บหนึ่งครับ โอเค ผม test มาทั้งวันเลยนะครับ ก็ได้ตัวเลขตรงนี้เลยครับ อย่างที่เห็นนะครับ คือผมก็งงนิดนึงว่าอันนี้มีลงด้วยเหรอนะครับ ก็คือเราใช้ วงจรนี้นะครับ ZB2L3 นะครับ โดยปกติเมื่อก่อนเนี่ยผมใช้ตัวนี้ก็คือ ใช้ค่า R นะครับ Resistor ตัวต้านทานเนี่ย 10 โอห์มนะครับ จะได้ตัวเลขตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็มีคนแนะนำผมก็เลยเปลี่ยนนะครับ มาเป็นตัวนี้ 10 บวก 4.7 ก็เป็น 14.7 ใกล้เคียง 15 โอห์มของที่ทางเขาเรียกว่าเราซื้อแล้วเราจะได้ตัวนี้มานะครับ ตามวงจรเนี่ย วงจรเขาแนะนำให้ใช้ตัวเนี้ย นะครับ ประมาณนี้ ที่เขาใช้มันคือ 7.5 2 ตัวรวมกันก็จะเป็นประมาณ 15 โอห์ม อันนี้เป็น 14.7 ก็ใกล้เคียงมากนะครับ ผมเลยทดลอง ใช้เครื่องลิโตกาล่านะครับ กับแบตเตอรี่ ก้อนที่ 1 ก้อนที่ 2 ก้อนที่ 3 ไหนก้อนที่ 1 อยู่ไหน โอเค โอเค นี่ 3 ก้อนนี้นะครับ สีน้ำเงิน แล้วก็สีม่วงนะครับ แล้วก็สีฟ้านะครับ ก็ได้ตามตารางนี้เลยนะครับ สรุปว่าเครื่องลิโตกาล่า Lii-500S นั้นจะให้ค่าตัวเลขความจุค่อนข้างสูงนิดนึงครับ ค่อนข้างสูงนิดนึงนะครับ มันดูเทียบดูแล้วก็จะสูงกว่า 200 สูงกว่า 200 กว่านะครับ จากเครื่องอื่นๆนะครับผม เครื่องมืออื่น ส่วนตัว Vapcell S4 นะครับ S4 Plus เนี่ย มันจะน้อยกว่า Litogala อยู่ประมาณ 100 200 ประมาณนี้นะครับ ทีนี้มาใช้วงจรเจ้าตัวนี้ครับ ZB2L3 ตัวเนี้ย ถ้าดูดีๆก็ ถ้าเราใช้ R10 นะครับผม ค่า R10 คือตัวนี้ ผมว่ามันก็จะน้อยเกินจริงไปสักหน่อยนะครับ ถ้าเราใช้ค่าอยู่ที่ 14.7 หรือผมคิดว่าถ้าเป็น 15 มันก็ใกล้เคียงกันนี้แหละ มันจะได้ค่าตัวเลขที่มากกว่านะครับ ผมดูเทียบดู 2 ตัวนี้นะ มันจะมากกว่า ผมเขียนสีเขียวๆตรงนี้คือ มันมีแนวโน้มที่จะมากกว่านะครับ ค่านี้มันจะใกล้เคียงกับค่านี้เลยเห็นปะถ้าดูดีๆนะ มันใกล้เคียงกับตัว Vapcell S4 Plus มากเลยนะครับ ผมถือว่าตัวนี้ มันเหมือนอัลกอริทึมแบบคล้ายกันมาก มันก็เลยมีค่าที่ใกล้เคียงกันเลยนะครับ ส่วนตัวค่า R ที่ผมใช้คราวแรกนะครับ ในคลิปแรกอะแสดงว่ามีค่าที่ค่อนข้างผิดพลาดอยู่ประมาณนึง แต่ว่ามันก็ไม่ได้เยอะมากนะ ดูดีๆนะครับ มันต่างกันไม่เยอะนะ ลองเอามือถือมาหน่อยที่ผมจะกดเครื่องคิดเลขให้ดูนะครับ โอเค ผมกดเครื่องคิดเลขแล้วนะครับ มันมีความต่างกันอยู่ 45 นะครับ 35 แล้วก็ 8 คือก็ไม่ได้มากนักเท่าไหร่นะครับ แต่ก็แนะนำนะครับ ก็ทำตามวงจรเขาก็ดีนะ วงจรเขาแนะนำ 7.5 โอห์ม 2 ตัวก็ได้ หรือจะซื้อ 15 โอห์มไปเลยก็ได้นะครับ ก็ ผมก็สรุปประมาณนี้นะ ถือว่าผมว่าค่ามันก็ใกล้เคียง แต่ตัวลิโตกาล่าดูจะมากไปสักนิดนึง แต่ผมเองนะ ผมรู้สึกว่าลิโตกาล่ามันน่าจะโอเค ใช้ได้อยู่นะครับ มันก็คาดเคลื่อนกันอยู่ 100 200 ผมว่าก็ไม่น่าเกลียดเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราซื้อแบตเตอรี่มาสมมติว่าเขาบอกว่า 2,500 นะครับ แล้ว มันได้ประมาณสัก 2,400 อ่ะ 2,300 มันบวกลบกันอยู่ประมาณสัก 200 กว่าๆผมว่ายังโอเคอยู่นะครับ แต่ถ้าเขาบอก 2,500 ได้แค่ 2,000 มันก็ยังไงอยู่ใช่ไหมครับ เอาเป็นว่าผมทดสอบคราวนี้ก็ทำให้เข้าใจว่าเจ้าวงจรตัวนี้นะครับ ZB2L3 เนี่ย เราก็ควรจะใช้ค่า R ที่ค่อนข้างตรงกับ สเปคที่เขากำหนดมาให้ก็คือประมาณ 15 โอห์มนะครับผม ก็ 10 บวก 5 ก็ได้นะครับ หรือว่า 7.5 2 ตัวก็ได้นะครับ ส่วนจำนวนวัตต์ ถ้าจำนวนมากก็ยิ่งดีแต่มันจะเกะกะ เขาออกแบบมาให้ตัวเล็กเพราะอะไรรู้เปล่า เพราะว่าพื้นที่เนี่ยเขาดีไซน์ออกมาให้ มันเล็กอะนะวงจรมันเล็กอยู่แค่นี้ ถ้าเราใช้ตัว 10 วัตต์เป็นไง เกะกะไหมครับ โอ้โห มันก็ดูเกะกะใช่ไหมแต่ว่าการระบายความร้อนมันดีกว่าอยู่แล้วนะครับนะ แล้วมันก็ปลอดภัยแน่นอน เพราะว่าพื้นที่มันเยอะกว่าไง ส่วนตัวเนี้ยบางทีถ้าเราใช้ตัวเล็กอะ ตอนต่อกันนะครับ พ่วงกัน2ตัวเนี้ยให้เว้นพื้นที่ไว้นิดนึงนะ เว้นพื้นที่เพื่อระบายความร้อนนะครับ เขาจะไม่วางติดกันเป๊ะๆเลยนะ ผมก็เว้นประมาณสักเท่าไหร่2 มิล 3 มิลอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับการใช้วงจรแล้วก็เปรียบเทียบค่า R 2 ค่านี้นะครับ ว่าได้ตัวเลขประมาณเท่าไหร่ก็ตามตารางนี้เลย ผมก็จะขอ ปิดคลิปนี้นะครับ แต่เพียงเท่านี้ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์โปรดช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ จากผมเต่าน้อยน่ารักจากช่อง BabbTaoTao สวัสดีครับ แล้ววันไหนถ้าผมมี วงจรหรือเครื่องมือใดนะครับ ที่มาทดสอบความจุอีก เดี๋ยวผมจะเอามาทดสอบเพิ่มเติมจากเจ้าแบต3ก้อนนี้นะครับ ติดตามคลิปถัดไป ซึ่งไม่รู้เมื่อไหร่